เฮ้ยนาทีเคิร์ดนาทีเคิร์ด it's not real ป่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร reset นะ ทุกอย่างคือ0-0ใหม่หมดตอนนี้
You can kill someone?
Yeah, fuck you, your mom, your dad, your grandma.
Richmanshop No1เรื่องเติมเกม เติม Valorant และบัตร Riot ผ่านเว็บไซต์ Richmanshop ถูกคุ้มพอยเข้าไวใน 5 นาที และยังมีบริการผ่อนชำระที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย พิเศษสำหรับคนที่เติมในเว็บเมื่อเลือกแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ ถูกคุ้มเติมไวขนาดนี้ที่ Richmanshop เท่านั้น
ปาดมา
I think you can fall back this.
ไป
You can rotate.
โคโลฟลาซิน
Spike down B. One enemy remaining. 30 seconds left. Flawless.
พี่เล่นเกมนี้ด้วยเหรอครับ อันนี้ตลกไหมเนี่ย
Can you give me Vendor skin?
นี่ถามเอากวนตีนหรือถามเอาตลกเนี่ย
Vendor skin. Close shower.
วันนี้เชอร์
Spike down A.
ใช่ใช่
เออ
เฮ้ยโอ้เย็นแม่เลน่ากับกูละเลน่าแค่แฟงฮ่า this guy.
They know 3 B back to B.
Shot, one shot.
One shot, one shot.
I'm gonna flank B again.
เฮ้ยอ้าว
One shower close. 12 seconds. A shot, a shot, a shot.
10 seconds left.
เน็ตเน็ต
เฮ้ยตัวยังไม่วาง
Enemy remaining. Last player standing.
No time, no time.
เฮ้ย
อ่า good job.
One shower. Out, out.
เอเข้าโอเคเฮ้ยตามมีช็อตไซเฟอร์เฮ้ยเอ้า
Cypher on HP.
เต็ม
กูงงว่าเงินมันเยอะจังวะ กูเห็นเงินครบ7,200อีกแล้ว งงวะมันบั๊กเหรอวะ
น่าจะ save ป่ะ
Spike planted.
ไม่ตายที่แล้วมันตาย
ไม่
ที่มันคัด1-1อ่ะ
มันไม่ได้ซื้อปืนหรือเปล่า
ฮาไม่เนี่ยไม่ซื้อปืนดีครับน้องวิว
Last player standing.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีสามตัว three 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 กูรอยิงแฟลชให้กูรอยิงแฟลชให้
แฟดแฟดแฟดหมดแล้ว
อ้าวใช้ไป2 เมตรแล้วเหรอ
เออจะใช่นะใช้2 เมตร
กูทำเสียงโยกให้กูทำเสียงโยกให้มึงเล่นไหมมึงเล่นไหม
Where are you? Bring them down.
Smoke smoke B
Go get 'em.
โอ้65ไอ้เหี้ยคุยเออหน้าหีมันตั้งไว้อย่างงี้มัน cancel ของไม่ได้
Spike planted.
140
Player standing.
โอ้140
ผม
โอ้ 1 HP after heal.
İyi geceler.
ไอ้เหี้ยมัน skill ไว้ตรงนี้มัน cancel ของไม่ได้
เรื่องกูเกิดอะไรขึ้นวะ
One red.
Get out of here.
One
My turn.
One red
Take hold. Grenade.
Fall back.
One more fade.
Okay.
Raise.
And shower.
Drop in a smoke.
Two shower, two shower.
Spike down.
One HP.
Last shower.
Go get him.
One enemy remaining.
Two shower.
ไม่หัวมันจริงนะเรื่องจริง
Yep. เฮ้ย
โอ้120 120 120.
This is 1 HP.
30 seconds left.
เดียวตัน
ได้สิกูอยากเล่นเหรอ
ผมมากเพื่อนให้เก่งเก่งเก่ง
Thrifty.
เปล่าครับ2 ทุ่มก็เล่นไฟปกติเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ยิงกูกลับเข้ามาแล้วมันยิงกูได้ยังไงตัวกูอยู่ในนี้
เลิกดันได้แล้ว
ไม่ตัวกูอยู่ในนี้มันยิงกูตายตรงกลางได้ยังไงเนี่ย
บอกว่าเกมกากเหรอ
ฮะไอ้เฟิร์
You need smoke hookah?
คืออะไรวะไอ้ตัวกูวิ่งเข้ามาในนี้กูตายอย่างนี้ได้ไงวะแชทคืออะไรวะ
Face your fear!
Raise up, raise up.
เฟิร์สลอง falling back back falling back falling back back careful.
Yeah, one shower.
On shirt.
Not in, not in, bro.
เฮ้ยโอ้โหก้าวก้าวก้าว
One enemy remaining.
Nice.
Long, long, last.
Be long, be long, be long, be long.
Last in B long.
30 seconds left.
<laughs> Yeah. เฮ้ย
Back like I never left.
เฮ้ยเอา เอาเอาเอาแพ้
Last player standing.
เอาแพ้ เฮ้ยโอ้ยเกือบเฮีย
Grenade!
คืออะไรอ่ะกูวิ่งเข้ามากูตายได้ไง
เราจะเป็นบ้าพักบ้างหาเกมอื่นเล่นบ้างน้องวิว
เฮ้ยไอ้ตันเอาไปเลยไอ้เฮียเกมมันยาวอ่อนเฮีย
เอ้า
ไม่หมายถึงไงเฮียแบบเมื่อกี้คือ
กูเห็นมึงตายกลางลาน
เออแต่คือกูวิ่งกลับมาเร็วตายได้ยังไงไอ้นาแตด
ลอสก็ไม่มีนะ อันนี้อ้างไม่ได้นะ ปิงก็ไม่ขึ้นนะ
ก็รู้ไงแล้วกูตายได้ไงตอนนั้นน่ะ
ไม่รู้มึงเหรอ กูเห็นมึงตายหูก้าวสามลาวแล้วเนี่ย
เอมาแน่กูดูทรงละ
Drop in a smoke. I'll find you.
แค่ shower I'm not watching shower
Catch them.
เฮ้ยสวยแล้ว
Bring them down.
เฮ้ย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 ไปเอาหมดแล้วไอ้เหี้ยน่าหยิบไม่ต้องเลยแล้วครับเชิดไอ้เชิด
One enemy remaining.
Last shower.
ไอ้เชิด
Spike down A.
Spotted A.
Go back to A shot.
ไป
Take hold. Face your fear!
เฮ้ยตามน้องตีนะ shower shower.
โอเคโอเค
น้ำแตกหนึ่งเฮ้ย shower shower ครับน้องสวยเลย
Bomb buddy out. Here comes
ใจเย็นตาม
One enemy remaining.
ตามแน่ไปตามแน่ไป
My turn.
ต้องมา
One enemy remaining.
B ล่าสุด A short
เฮ้ยเอาห้อง
น้ำแล้วเหรอ
shower shower อ๋อ
มัน ulti A short แล้วมันกลับไป
โอ้โหแม่งเล่นแบบจักแนบใส่กูอะแต่จักแนบ
Switching sides.
กูตายเดินไกลหน่อยไอ้เน่เน่
Where are you?
เน็ตอยู่ฮอไป
Sight. We'll catch them.
One more back sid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 e back
Found one.
ไม่โดนเลยเฮีย One TP one TP shower.
เฮ้ยเอา back site
Last player standing.
Back site back site back site shower.
ไม่นะ
One enemy remaining.
ฮะไอ้เหี้ยมันเล่น A กี่ตัววะสี่ตัวเหรอ
มันอาจจะโยก heaven มาไง มันอยู่ heaven ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออ มันยิงมึงจาก heaven มุมขวา
สี่ตัวมี Cypher ด้วยไอ้เหี้ย
มันก็บอกว่ามัน rotate ไว้
ตาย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  heaven โอ้
Back like I never left.
Can plant default.
Two heaven, two heaven.
Two heaven, two heaven, one back side.
One.
Just plant นะ
30 seconds left.
เออลองยิงฮอลองยิงฮอตาน
Go get him.
ตายเพื่อนตาย
I know exactly where you are.
Heaven off.
All three, right?
จำเราจำเราตัวนึง
Can you huh? I have all.
One enemy remaining.
ฮอเด็ด back side back side back side สวยเพื่อน
Okay, who's got this now?
He has all, be careful.
แล้วมึงจะวิ่งทำเหี้ยอะไรวะ
If you break my recon, just seize it.
ไอ้เหี้ย
Okay.
Upping A.
We'll catch them.
เฮ้ย
3A, 3B.
2 A. Cypher. Cypher A.
โอ้เย็นแม่เยอะจัง
Two operator. Next round we can run together.
โอ้ย
Last player standing.
ตัวเบเตอร์
Spike down A.
โอ้
I think go rush.
30 seconds left.
Bring them down. Grenade!
โอ้อยู่ฮอตัวนึง
Deal with my
มันไล่เน็ตกูไป
Close.
ต้องเอาหมดหมด
Spike down A.
เอาสามคนเดียว
Plan plan.
One enemy remaining.
สวย
B player.
10 seconds left.
แฟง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 
65.
Satchel out.
เฮ้ย
Okay, take a break, guys.
เย็นเรื่องมันให้กูโฮอ่ะเหี้ย
Overtime.
ให้กูโฮกูก็โฮ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร reset นะ ทุกอย่างคือศูนย์ศูนย์ใหม่หมดตอนนี้
Hey, chat, you can kill someone?
Yeah, four kill your mom, your dad, your grandma.
เขาซ้ำใหม่ครับให้กูเล่นให้ก่อนไหมป่าพร้อมกูไหม
หืมมึงจะเล่นก่อนใช่ไหม ไม่ใช่ให้กูกระโดดนะ
เอ อ่า
กูจะไม่รู้เรื่องนะ
นั้นมึงยิงสแกนรอยิงสแกนกูเล่นให้ก่อนจบ
ได้เลยได้ได้ได้ไม่มีปัญหาปัดปัดยิงให้
มึงกำลังแย่กูไม่อยากให้มึงเล่นก่อนอยู่แล้ว
ให้ทุกอย่างยิงให้ทุกอย่างมีไหมเล็งไว้เลยเล็งไว้ให้ขาดเลยเอาให้ขาดเลยล่าสุดไอ้ไซเฟอร์มันอยู่ตรงนี้ตาน
ขาดแล้วขาดจัด
ที่เพื่อนมันทำเบียร์
เออ ลง A short ด้วย
Spike down B.
ตายเพื่อน
หมดแล้วหมดแล้ว all three all three all three
ตาเข้ากูไหมตามเข้ากูไหม
กู snipe ว่ะปั๊บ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 
หนึ่งสองสามโอ้มอ้าวไหนอะเพื่อน
Last player standing.
มาไม่ ทันดิเพื่อน
โอ้ยเฮียมึงเข้าช้าขนาดนี้เลยเหรอเพื่อนไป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 ของมึงนี่คืออะไรวะ
Beside now.
โอ้
I don't know why you TP, bro.
อ่าไอ้เฮียนั้นบอก I don't know why you TP โอเค
One enemy remaining.
โดดมา
Drop in a smoke.
สวย I don't know why you TP กูคุยกับเพื่อนกูเพื่อนกูบอกมามามากูเข้ามาประมาณ5วิ
You TP, bro.
He go with me, he go with me, bro. It's okay. We won, we won.
นั่นแหละกูโดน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 เพื่อนแล้ว
Okay, it's okay. He asked me and go TP together. Yeah, let's we go.
Okay.
He's my teammate, bro.
Go hookah.
ถือปืนไว้ถือปืนไว้กูจะลด
ถือกูถืออยู่กูถืออยู่
Bomb buddy out.
ตาย
Enemy
อ้าวมึงตายเดียวเพื่อน
I think two more A can go.
เพื่อน
4v3, guys. Nice, 4v2. One more, only one. Back side, back side.
One enemy.
Nice.
TP, TP, TP.
แค่นี้
So good.
Attackers
Good job, good job.
ฮิวฮิวจัง14 12ยิงไม่ถึง10ตัว
เอ้ยน่าจะสาบน่าจะไล่สาบมึงหมดแล้วในทีมอ่ะ นี่ถ้าเป็นแรงเขียวโดนพี่บัตหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกระลาฟาดกระลาฟาดกระลาฟาดกระลาดหนึ่ง
เข้าไปทางซ้ายแล้วตรงนั้นเบรดให้ใครเลยนะ
Last player standing.
เตรียมสับละ
Spike down mid.
ไหวปะตลาดอ่ะ
ไม่ไหวโดนเบียดว่าแล้วเบียดแน่นอนไอ้ต้องอยู่ทีมนู้นเหรอ
ถามว่าไหวไหม
ไม่หมายถึงว่ามันเบส set up กันไอตัวในกระดาษอะ
What's this?
แป๊ม
In sight.
แต่โดนสับ
ตัวจะตายเอาเหี้ย
ต้องดันมาสโมองนะเดี๋ยวกูจะสโมองนะตาม
สามตัวสามตัว
สามสามช็อต
เข้ามามา
สามตัว
เข้ามาเข้ามามา
Spike down A.
ตามกลับได้ปะ
Charges left.
Last player standing.
ปาดกูสองตัว
ยากว่ะเพื่อน
โอ้ มันไม่วิ่งซ้อนลายกันไปว่าสองตัวเอโอ้แม่นเกิน น่าจะลองวายอะเจอแล้ว
10 seconds left.
เก็บหลอก เปลี่ยนปืนเลย เวลาจะหมด
เริ่มมารถกู พร้อมยังเดี๋ยวตีบีให้นะ
Revealing area.
เข้าบีเลย
Cutting their vision.
Stay down.
Spike down B.
My turn.
Found you, baby. Last player standing.
เอ้า มีแท็กซี่อีกตัวหนึ่งโอ้ห่วย สวย window ตัวหนึ่ง window ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
Three.
เข้าบี
30 seconds left.
นัวจัดนัวจัด สวย
What would you all do without
หวังเกียก
มีดไหมเกมกูตามอยู่แม่งถามกูมีดไหม ที่ลอง
พี่ลองเหรอ
Spike down C.
ควันควันควันให้ควันให้ควันให้ตาม
ยังไม่เข้าไม่ได้
Take a rush take a rush เฮ้ยบน window ก็ได้บน window
เจ็บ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  ไม่เจ็บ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  โอ้หนูว่ายิงโดนไอ้เหี้ย รอได้เพื่อน
One enemy remaining.
รอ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 เพื่อนตัวอยู่ แบงค์ออกซับใหม่ครับสวัสดีครับ เอ้ยช็อตเอ้ยช็อต
ใช่ไหม smoke ได้นะ
Spike down A.
One in front B, in front B, close. Going in B side, B side. They can fall back, fall back, fall back, fall back.
เดี๋ยวเดินกลับ
เดี๋ยวเดินกลับ เฮ้ย อุ้ย ล็อกช็อต สี่
ครบไปยัง
Only one.
Spike planted.
ไม่อยู่ใน B ตัวนั้นอยู่แถวๆนี้ปะ
ตายแล้ว
ตาเราขวามือโคบล่าสุดมาแล้วเฮ้ย เห็นปะ
ไหน
ขวามือ
Last player standing.
ขวามือใครเลือกอะล่าสุดอะ
ไม่มีเห็นใคร
เฮ้ยตอนแรกกูเห็นโคบ มันเหมือนไอ้นี่อยู่ปะวะ นี่ไง
One enemy remaining.
เฮ้ยหนึ่ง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 ทัน ไปเพื่อนนำไปไกล หกนัดนะ ไปเพื่อน
โอ้มันไม่ตายได้ไงวะใน smoke อะ
โอ้ขลาด
140ไอ้เหี้ย ช็อตแรกมันไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยทั้งที่มันอยู่ใน smoke แท้ๆกูเห็นปืนมันก่อนออกจะออกไปอะ5 win 5 win
สถานการณ์ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพื่อน
ไม่เริ่ม A แล้วแต่ตอนนี้น่าจะกลับมาเริ่ม A
สถานการณ์ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะการจริง
เจลาซี วันลาวใบลาว
ๆดูดให้ไหม
แบ็คให้ win เนี่ย จะปืนของกูเอง ควรจะได้ใช้ Vandal กันทุกคน
ดูปานั่งมาปานั่งมาที่ short ปานั่งมาที่ short มา ยิงโดนให้กูยิงโดนให้กู
สองสองสอง
โอ้โหแม่งระวังด้วยโอ้โหสุดแล้วเพื่อน
โอ้ยเฮียมันโชคดีไปว่ะมันเอาหน้า snap กล่องแล้วกูยิงทะลุกล่อง130
Spike planted.
โอ้ย น่าได้ตัวหนึ่งก่อนนะเหี้ย กล่องอีก
Last player standing.
ไม่มากเลย แป๊บนึงเดี๋ยวกูขอ เก็บชาร์จเมาส์ก่อนอย่าได้แบตเบิร์ดหมด ไปละ
Attackers win.
ทีทีพี่เยอะมาก
User joined your channel.
ต้องให้กูเวอร์จัดอะ
พี่ตั้งเล่นตัวอะไรนะเจ็ตเหรอ
นั่งให้กูแบบ
ตอนเพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่ไหวกับมึงไหวเฮีย อะไรนะต้อง
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
พักผ่อนกัน